สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาตอบคอมเมนต์นี้กันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เป็นลูกหลานหรือมีบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองอยู่ ได้แก่ผู้ที่เกิดวันดังนี้ และเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนดังนี้เลยค่ะ ค่ะ ลองไปเช็คตัวเองนะคะ ได้แก่ผู้ที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเลขดังนี้เลยค่ะ และเกิดวันที่ 77 27 99 29 ค่ะ เมื่อทราบดังนี้แล้วคุณรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมขออนุญาตตัวเองให้บารมีของท่านคุ้มครองเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนโบมาตอบคำถามนี้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีญาณขององค์ท้าวเวสสุวรรณเมื่อรู้ดังนี้แล้วคุณต้องทำอย่างไรต่อ สิ่งแรกเลยนะคะ คือคุณต้องศรัทธาและสวดภาวนาถึงท่านค่ะ 2. เมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้ว คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไม่มีอะไรติดขัด คุณรีบไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ที่ใกล้ที่สุดที่คุณรู้จักค่ะ ไปขอพรท่าน ไปรับพรจากท่านให้ไวที่สุด 3. หาองค์ท้าวเวสสุวรรณมาบูชาอยู่ที่บ้านนะคะ จะดีต่อตัวคุณมากค่ะ 4. เมื่อคุณทำบุญทำทานที่ไหนก็ตาม ให้คุณระลึกถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้นะคะ ดีต่อตัวคุณมากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 5 หัดสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณให้แม่นจำให้ขึ้นใจ รับรองว่าชีวิตพลิกไปในทางที่ดีแน่นอนค่ะฟัน เชื่อกันว่า ผู้ที่มีท้าวเวสสุวรรณบูชาอยู่ที่บ้าน สถานที่นั้นและในตัวคนที่บูชา จะมีบารมีมาก เป็นที่รักใคร่เป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก อันธพาลอันตรายไม่กล้าเข้าใกล้ มีทรัพย์สินเงินทองไม่เคยขาดมือ มีแต่คำว่ามีไม่มีคำว่าหมด ใช่หรือไม่พิมพ์มาบอกหน่อยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชา